สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมก็มาบอกถึงสิ่งที่จะมาในเร็วๆนี้ครับ จะเป็นการอัปเดตนะฮะ อัปเดตเกมนะ เป็น สองจุดศูนย์ นะฮะ แต่ว่าก็ยังเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะฮะ ส่วน ยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะอัพในเดือนเมษาหรือพฤษภาอะไรประมาณนู้นนะฮะ แต่กลางเดือนกุมภาเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตก่อนนะฮะ แล้วการอัปเดตครั้งนี้ครับจะมีอะไรมาใหม่มั่งครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับ สิ่งแรกครับที่จะเปลี่ยนแน่นอนครับนี่ฮะ New App Icon นะฮะนี่ฮะก็เป็นเกมหน้าตาแบบเวอร์ชั่นใหม่นะที่จะมีการอัปเดตเข้ามาครับเพื่อนๆก็นี่ฮะอาจจะเป็นเนย์มาร์ยืนคู่กับเมสซี่แบบนี้เลยฮะการอัปเดตก็จะเปลี่ยนหน้าตาของเกมไปด้วยนะครับ ต่อมาส่วนที่สองครับมี นักเตะตำนานมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะที่ผมคาดการณ์ก็มีสี่คนครับมีอันแรครับนักเตะจากโรม่าครับประเทศบราซิลแล้วตันอยู่ที่เก้าสิบสี่ครับคนที่สองครับเป็นกูติครับจากสเปนนะฮะก็เป็นนักเตะตำนานอีกคนหนึ่งครับและก็คนที่สามครับเป็นเดียโก้ฟอร์ลันครับคนนี้ก็ยังเดือดครับตันเก้าสิบสี่เป็นร่างตำนานนะฮะแล้วก็คนสุดท้ายครับที่ผมคิดว่าน่าจะมาครับเป็นกาก้านะฮะร่างตำนานตันเก้าสิบเจ็ดครับต่อมาฮะในส่วนที่สามครับจะมีนักเตะมาให้แลกนะนักเตะมาให้แลกก็มีพวก ลูมินิเก้แบ็คแฮมกุลิตชาบี้แล้วก็อินซากี้นะฮะตามนี้เลยฮะถ้าเกิดมีการอัปเดตใหม่มาแน่ๆครับมาให้แลกแน่ๆครับ สี่ห้า คนนี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมเก็บ eFootball Point ไปด้วยนะครับต่อมาในส่วนที่สี่ครับมีนักเตะตำนานแล้วก็ต้องมี Iconic Moment ครับ Iconic Moment ที่คาดการณ์ที่จะมาเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะฮะเอาเป็นหลักๆมาสี่คนแล้วกันครับมีคนแรกครับเดนิสลอครับโอ้โหคนนี้ก็ตันเก้าสิบเก้าครับคนที่สองครับเทอร์รี่อองลีครับคนนี้ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยครับหลายๆคนแฟนอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะรอพี่แกคนนี้อยู่นานแล้วครับแล้วก็คนที่สามครับคริสเตียโนโรนัลโดในร่างแมนยูครับในวัยหนุ่มครับคนนี้น่าจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสองครับแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ครับแต่อาจจะเป็นรูปอื่นนะอันนี้ผมเอาแค่ตัวอย่างมาให้ดูนะครับตำแหน่ง เอส เอส ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยครับครั้งที่เล่นกับเนย์มาร์และก็โซเลสนะฮะส่วนพี่เยินใหญ่ของเราครับหลายๆคนอยากจะให้มาแต่ว่าน่าจะมายากครับแล้วก็เนย์มาร์ร่างซานโตสเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่นิดนะฮะแต่ไม่เยอะมากครับแล้วก็เปเล่ครับโอ้โหหลายๆคนเนี่ย คาดการณ์หรือว่ารอนักเตะเหล่านี้กันอยู่เยอะมากๆนะโอ้โห ถ้าจะมาไม่มายังไงเดี๋ยวมีการอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับต่อมาฮะในส่วนที่ห้าส่วนสุดท้ายครับก็มีกิจกรรม Super Star Challenge ครับแจกเหมือนเดิมครับแจกนักเตะตำนานหนึ่งคนแล้วก็นักเตะบอลดำหนึ่งคนครับนี่ฮะก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ครับเพื่อนๆอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ